สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ ผมจะพาไปเที่ยวถ้ำเนาะครับเนาะ พอดีมาเก็บของป่าครับผม มาเก็บพวกกระบุกกระล่อมอีหลอกอีล่อมกระบุกเนาะครับเนาะ พอดีก็ ผ่านมานะครับก็สิ ไปเบิ่งถ้ำแห่งใหม่เนาะ เคยมาถ่ายทำอยู่เทื่อนึงแล้วครับ เมื่อปีหกห้านะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วง นะครับวันที่สิบเจ็ด สิบแปดขึ้นนะครับ เดือน นะครับ มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับผม ก็อยู่ในกลางป่าหมดแล้วครับผมผมก็ย่างมาหอดกลางเขานะครับนมบริเวณรอบๆครับผม เดี๋ยวไปรับชมเลยนะครับเนาะผม นะครับทางกะสิย่าง ลงไปขึ้นไปนะครับผม ก็มีนะครับคลองน้ำแน่นะครับเนาะผม จะเป็นนะครับบริเวณนะครับลานหินกวางนะครับผมย่ามันก็ เป็นทางน้ำไหลผ่านนะครับผม สิมีม้วนน้ำตกไหลแน่นะครับเนาะ นะครับผม ช่วงนี้ก็เดือนมิถุนายนครับ ประมาณวันที่ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดนะครับมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับผม ป่านี้ก็สิมีสมุนไพรหลายอยู่ครับมีต้น ล่างแดงมากระทืบโลงนะครับกำลังเสือโคร่ง นะครับหรือว่าต้นอย่างหนึ่งก็ต้นชิงชันประดงเลือด ประดงเหลือง นะครับผม แล้วก็ต้น ตะไคร้หอมนะครับ แล้วก็ต้นจวงหอมครับก็มีครับผม ทางกะรู้สึกว่า นะครับก็หก อยู่ครับผมแต่ว่าก็มีทางยางไปอยู่ครับผม นี่นะครับเคยมาอยู่ครับผม บรรยากาศกะ นะครับดีอยู่ครับมื้อนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับปลาโป่งเนาะ บริเวณพระลานหินนะครับผม นะครับพอดีมาพ่อสมุนไพรนะครับสีแนะนำนะครับ ต้นตรงนาผมนะก็จะเป็นนะครับประดงเหลืองนะครับผม สำหรับเครือตนานะครับจะเป็นเพชรหนุมานนะครับผมผมก็เรื่องในลงในช่องสมุนไพรอยู่ครับผม นะครับต้น ประดงเหลืองก็ใส่ นะครับเปลือกถากเอาเปลือกแล้วแช่น้ำนะครับมันก็น้ำก็สีแดงเนาะครับเนาะ สำหรับไอ้เครือประดง นะเพชรหนุมานนะครับไก่ใส่ มันก็จะมีอย่างจังน้อยเนาะเอาไปตากแห้งแล้วก็มาต้มกินกับแก้ประดงเจ็บปวด ปวดแสบปวดร้อนนะครับปวดแข้งปวดขาตามร่างกายนะครับทั้งสองอย่างนี่ก็ สรรพคุณนะครับกับปัญญาสมุนไพรดีนะครับผมแก้ บำรุงเลือดนะครับบำรุงหัวใจแก้ประดงนะครับแก้ปวดแก้เมื่อยเนาะ นะครับผมบริเวณนะครับ พระลานหินนะครับผม ข้างหน้าผมนะจะมีนะครับเฮ็ดต้นขันบักเบนเนาะ มีพวงมาลัยห้อยไว้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะมาขอหวยขอเบอร์นะครับขอเลข มีแก้วน้ำนะครับผม ข้างบนก็จะมีพวงมาลัยมาแขวนไว้น่าจะมาขอหวยเนาะครับเนาะ นะครับผม เดี๋ยวย่างต่อไปเนาะครับเนาะ มันจะมีเถาวัลย์เครือนะครับ รู้สึกว่ามั่นสามเหลี่ยมสีหลายอยู่ครับผม นี่ต้นอีลำนะครับเนาะ กินได้ครับเป็นสมุนไพรพร้อมครับผม ตรงบริเวณบริเวณก้อนหินนะครับ ตัวนี้จะไปทางปองน้ำนะครับเป็นก้อนหินนะครับ หน้าปากถ้ำนะครับผม อันนี้จะไปข้างบนนะครับเนาะ เดี๋ยวย่างต่อไป นะครับผม ผมเคยมาถ่ายทำอยู่เทื่อนึงนะครับปีหกห้านะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะไป นะครับทางนี่จะเป็น ปากถ้ำลงไปได้นะครับ มันสีแคบจังน้อยนะครับผม ท่านนี้ก็ขึ้นไปนาพระลานหินไปข้างบนนะครับเนาะ เป็นก้อนหินว่างนะครับผม นี่ครับทางย่างลงไปในถ้ำนะครับผม บรรยากาศเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝน เนี่ยก็มีแดดออกแน่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นเพิ่ง นะครับเป็นเพิ่งถ้ำเล็กๆเนาะก็จะต่อกันมากนี่นะครับผม ตรงข้างล่างนี่นะครับผม นะครับผม ครับเดี๋ยวไป นะครับเบิ่งข้างในถ้ำเนาะครับเนาะ นะครับผม มันก็สิมืดจังหน่อยข้างในเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นนะครับก้อนหินว่างนะครับผมเป็น เป็นถ้ำก้อนหินเนาะตรงนี้ข้างหน้านี่นะครับผม ก็สามารถหลบฝนหลบแดดได้เนาะครับผม นี่นะครับผม เข้าไปข้างในนะครับก็ต้องน่าจะนะครับผม ใส่ไฟเข้าไปนะครับ หรือว่าใส่แสงสว่างเข้าไปนะครับเนาะ ผมก็เตรียมไฟฉายมานำอยู่ครับผม ลองเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ นะครับผม นะครับผมก็ ผมเตรียม นะครับไฟฉายมานำแล้วก็ นะครับโทรศัพท์มือถือพร้อมนะครับเนาะ เป็นทางนะครับน้ำลอดเข้าไปเนาะครับเนาะ กับมีไฟฉายมือถือมาพร้อมเนาะครับเนาะ มือหนึ่งผมก็นะครับถือกล่องเนาะครับเนาะ ตรงนี้นะจะมี นะครับผมอีเกียเนาะครับเนาะ นะผมอีเกียก็หลายอยู่ครับผม นะครับเป็นโพรงถ้ำเนาะครับเนาะ ก็สิมืดเนี่ยนะครับผมเป็นถ้ำหินทรายเนาะครับเนาะ มีแสงนะครับเป็นหลอดเข้ามาหน่อยนึงครับเข้าไปข้างในก็ เอ่อเข้าไปข้างในเป็นหู้ไปเลิกเติบอยู่ครับผมเป็นหู้หน่อยๆเข้าไปเนาะ เป็นอีเกียแล้วบ่กล้าเข้าไปนะครับผม ถ้าย่างมากอะประมาณนี้ครับผม เป็นทางนะครับน้ำไหลนะครับเข้าไปนะครับก็เลิกประมาณอยู่พอประมาณนะครับเนาะ ผมก็นะครับส่องแสงไปนะครับเนาะ มีแตอีเกียเข้าไปข้างในเลิกอยู่ครับเป็นทางน้ำลอดเข้าไปข้างในครับผม นะครับผม ก็เป็นถ้ำหางลิ้นนะครับเนาะผมเคยนะครับมาถ่ายถ้ำอยู่ทีหนึ่งเนาะครับเนาะ อีเกียสิไหลเข้าไปข้างในนะครับผม เป็นทางน้ำลอดนะครับเนาะ น้ำก็สิไหลมานะครับช่วงนั้นเนาะไหลมานี่นะครับต้องเป็นผนังถ้ำ เข้าไปเลิกอยู่ครับผม นะครับเบิ่งแค่นี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นข้างบนเนาะ นี่นะครับมองพื้นนี้นะแต่ก่อนมีคนเคยมาเอาหวยเอาเบอร์เนาะ นะครับมีหอดนะครับผ้าเจ็ดสีธูปเทียน นะครับผม บรรยากาศกะ นะครับเป็นอับอับจักหน่อยเนาะครับเนาะมีแสงลัดลอดเข้ามาจาก ก้อนหินมองนี้นะครับผม นี่นะครับ กะมาเบิงสำรวจนะครับทางนี้กะ นะครับผม ช่วงนี้อันบ่ได้มีน้ำไหลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะกลับหลอดออกไปเนาะครับเนาะ